เรื่องก็สวัสดีท่านจอมยุทธทั้งหลายด้วยนะขอรับมาในคลิปนี้เราก็จะมาปลดล็อกตัวละครทั้ง 2 ตัวเลยคลิปเดียวได้ทั้ง 2 ตัวเลยนั่นก็คือเตียวคับและขงเบ้ง งงอะดิเตียวคับมาได้ไง เพราะว่าเตียวคับเป็นตัว Exclusive ของ PlayStation 2 เท่านั้นนะขอรับมันก็จะมี 6 ตัวใช่ไหมมีเตียวคับ โจผี ไทสูจู้ เล่งทอง ม้าเฉียว และเย่อิงนะครับซึ่ง 6 ตัวละครเนี้ย เป็น Exclusive ของ PlayStation 2 เท่านั้นไม่ต้องหามาเพราะเขามีมาให้เลยและมีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองด้วยแต่ถ้าเป็น PS3 PC Xbox 360 ก็จะไม่มีมาให้ตั้งแต่ต้นและไม่มีเนื้อเรื่องให้และเราต้องไปปลดล็อกกันเอาเองนะครับมา เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าด่านสุดท้ายของเตี๋ยจูล่งแห่งเขาเหลียงซางนะครับมา <coughs> โทษทีโทษที ไข่แดก <laughs> เลเวล 23 ด่านสุดท้ายนะขอรับ การต่อสู้ที่ฮั่นจงหรือฮั่นตงแล้วแต่จะเรียกนะครับ อาวุธเอานี่แล้วกันมีแฟลชด้วย แล้วก็ เนี่ยถ้าจบด่านนี้ก็จะได้ขงเบ้งเลยเพราะว่าขงเบ้งปลดล็อกก็ต่อเมื่อเล่นตัวละครจ๊กก๊กจบ 1 คนนะครับ แล้วมันก็จะมีโหมด master มาให้ด้วยนะ โหมดความยากระดับ master นะ เอาละเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปลุย อ่อย เอาละการต่อสู้ที่ฮั่นจงมาฮั่นจงฮั่นตงแล้วแต่คนจะเรียกนะครับด่านนี้ก็เป็นการปลดล็อกตัวละครเตียวคับด้วยนะ
Sima Yi is certain to have laid traps.
เล่น ฝ่ายจ๊กก๊กนะครับ ถ้าไม่เข้าใจ เดี๋ยว
Keep an eye on the enemy and advance with caution.
ใต้คลิป มีบอกนะ
Rush the Shu main camp from the south.
องอันนี้เป็น แจกันถ้าตีไม่โดนได้ละ
Elevated land gives you the advantage.
ไปเลยนะครับไปลุย ศัตรูออกมาแล้วนะครับนั่นคือเตียวคับเราต้องสังหารเตียวคับนะเราต้องสังหารเตียวคับโจผีแล้วก็ ซูมาอีนะครับในการปลดล็อกเตียวคับออกมานั่นเองไป
I applaud this
โดนเข้าไปนี่มูโชโดนปั๊บเรียบร้อยไปหนึ่งนะครับตอนนี้จังหวะนี้เรียบร้อยไปแล้ว โดนไปอีกหนึ่งศพ ได้อยู่ สองศพไม่พอสองศพไม่พอ โดน เรียบร้อยหมดตี้ ปัง ปังเรียบร้อย หมดยังหมดยังหมดแล้วนะ เก็บของเก็บของแล้ว เรียบร้อยขึ้นมา ลืมให้ดูภารกิจ ลืมไปเลยนี่ ทำภารกิจที่2นะครับฆ่าทูมาอีเตียวคับแล้วก็โจผีภายใน15นาทีลืมบอกไปวิธีการปลดล็อกเตียวคับนะโอ้เกือบเสียฟอร์มซะแล้ว ไปกันต่อแต่เพย์2ไม่ต้องปลดล็อกนะเพราะว่ามีมาให้อยู่แล้วนะขอรับตามนี้เนาะ แต่ตัวโอ้จอโอ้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 มีฤทธิ์มีฤทธิ์เหรอมีฤทธิ์เหรอโดนเข้าไปนี่ เรียบร้อยนะครับ มา ตัวละครเพย์2เพย์3ปลดล็อกเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่เพย์3จะปลดล็อกเยอะหน่อยปลดล็อกเพิ่มขึ้นมา6ตัวนั่นเอง <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะ เอาละด่านนี้เราก็สังหารแม่ทัพให้หมดแล้ว ด่านนี้เราก็สังหารแม่ทัพให้หมดโทษทีโทษที แล้วก็พอเสร็จจากตรงนี้เราก็ไป ทางขวามือเลยนะครับ อ่ะเรียบร้อยหัวสิงแจ๋ว เอาแล้วรีบไปเลยเดี๋ยวทางมันจะถล่มนะ ไปเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องอ้อมไกลนะครับผมพลาดมาแล้วหลายทีเลย <laughs> เอาละเข้ามาในใจกลางของแผนที่กันแล้วนะขอรับ cutscene ตัดจ้า <laughs> โชะโชะแหม เล่นบน PS3 นี่นุ่มตาหน่อย <laughs> เล่น PS2 ภาพมันเบลอเพราะว่า PS2 มันภาพมันไม่ได้ถึง 720p ไงก็ประมาณนี้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา ไปครับ เอาเข้าไป สังหารแม่ทัพให้หมดเกิดการประลองไหม เกิดการประลองไหม พวก PS3 นี่มีการประลองด้วยนะครับปักเข้าไปเรียบร้อย โชะโชะเข้าไปเก็บมอตตี้มอตตี้สองศพไม่พอ โชะโชะโชะเข้าไปเอามาดิเอามาดิ มาสิวัยรุ่นเรียบร้อยนะขอรับโอ้ย เอ้ย โชะเข้าไปนั่นแหละสวย200ตัวแล้ว หมด ไป เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะ ไปกันยาวๆโอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว โชกเข้าไปนี่มาสายฟ้านะครับ โชกเข้าไปเรียบร้อยกระโดดลงไป มีแม่ทัพศัตรู ไม่พร้อมในการต่อสู้เหรอฮะพลังแสงสีม่วงขึ้นเนี่ยฮะควันสีม่วงขึ้นเนี่ยนะ หรือโหลดฉากไม่ทัน <laughs> หรือยังไงไม่รู้ ช่างมันเถอะเพย์2ก็เป็นนะ เอาละแม่ทัพอยู่ข้างบนไปกันเลยนะครับ มาแล้วอุ้ยจ้าโดนตีก่อนเลยอุ้ยโดนเปิดก่อนมักได้เปรียบแต่ไม่เสมอไปปัง เก็บถุงเงินเก็บขวานไปกันต่อเลย ฮึบ
You've been doing more than your share. I shall strive to follow your example.
เร่งเครื่องไป เลยนะครับแน่ เพื่อความเร็ว ไปครับไปครับ ไม่ว่าไงท่านเล่าปี พระเจ้าเล่าปีเอ้ยอย่างม้าจะให้ดูม้าขาวที่เกมให้มาตั้งแต่ตอนแรกนะเหมือนของใน PS2 เลย skill มันนะ <laughs> อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นแต่ผมว่ามันไม่ได้บังเอิญหรอกเขาน่าจะยัดมาให้นั่นแหละ skill มันเห็นไหม เหมือนกันเลยกับของ PS2 ไปต่อ โอ้ข้างในนี้มีแม่ทัพนี่2ตัวใช่ไหม2ตัวหรือ3ตัว3ตัว4ตัวก็มาดีนะขอรับไม่ใช่ปัญหา ปาก1 ลุม 4มาเลยโดนโอ้เจ้าตัวราธาโอ้เนี่ยมูโซเข้าไป โชว์เข้าไปเก็บให้หมด เรียบร้อย เหลือหลายตัวว้า ปังเข้าไป300ตัวจ้าก็มาสินะขอรับ โชกโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวช้าก่อนท่านจอมยุทธอุ้ย โดนเคาน์เตอร์อย่างรุนแรงไม่ใช่ปัญหาเสียบเข้าไป เรียบร้อย โชกเข้าไปนี่ฮะมีหัวฉิงเดี๋ยวเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม เก็บของ ในนี้อุ้ยอ่านมานี่ โอ้ในนี้เพิ่งถูกยึดงั้นเราก็ต้องยึดคืนนะครับยึดทรัพย์คืนโชกเข้าไปหมด ไปกันต่อเลย จัดไปครับโชว์เข้าไป อ้อมไกลเหมือนกันนะเนี่ยไปค่อยๆไป สะพาน มาแล้วจ้าฮะ
You would face me?
มาสิ
Very well.
มาสิแม่นางอุ้ยจ้าแม่นางเอี้ยนสีเอี้ยนสีผัวโจผีโจผีเมียเอี้ยนสีก็มาดีนะขอรับโชว์เข้าไปจึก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  จึกเข้าไปจึกเอ้ยผมพูดอะไรผิดเปล่าวะเมื่อกี้นะ เติร์เข้าไป400ตัวมาดิ เอี้ยนสีเอี้ยนสีผัวโจผีเรียบร้อย level up มาดิเมียเอี้ยนสีก็มาสีหน้าขอรับโทโทปังเรียบร้อย ยังไงยังไงตัวนี้เรียบร้อย ไปแล้ว หมดตี้ เราไปยึดในนี้ซะ โชว์เข้าไปนั่นเลย ยึดครับ70กว่าตัว โชว์เข้าไป ยึดครับยึดซับยึดซับ มาดิไอ้หายไปไหนหมดวะ มาดิ18ตัวมาดิจึ๊กเข้าไป4ตัว3ตัว2ตัวหมดหมดโอ้ยหมดแล้ว ไปต่อไปต่อ โอ่งนี้มีแจกันนะขอรับไปกันเลย
All aspire to such greatness.
เฮ้ยต้องพังประตูใช่ไหมเนี่ย โชว์เข้าไป เหลือสุมาอีกตัวหนึ่งนี่หว่าที่ยังไม่ได้จัดการแต่ไม่เป็นไรคงยังไม่ถึง15นาทีหรอกนะครับเพราะว่าถ้าเราเล่นกันจริงๆก็ด่านนี้ก็ประมาณ10กว่านาทีเฮ้ย10นาทีอะเต็มที่อะ10นาทีประมาณนี้แหละอุ้ยโดนฟันตกจากหลังมาเอ้ยช้าก่อนช้าก่อนท่านจอมยุทธโอ้โหมีทั้งหิน โอ้โหมีทั้งกรวดมีทั้งก้อนหิน โอ้โหมีทั้งกระถางแม่งมาหมดเลย ปังเข้าไป มาดิซูมาอี
My head is the most difficult of targets.
มาสิโชว์เข้าไปนี่นี่จ้าข้าจะปลดล็อก ชื่ออะไรวะนี่เรียบร้อย ข้าจะปลดล็อกเตียวคับ โชว์เข้าไปหมด <laughs> โชว์เข้าไปโอ้ยชุลมุน ชุลมุนเหลือเกิน เอาดิโชว์ เขาเก็บให้หมดนะครับ100 กว่าตัว ตัวเลขลดลงเรื่อยๆเอาดิเอาว่าไงล่ะท่านโจมูหะนายกโจโฉ มาสิ โช 600 ตัวไอ้ซอยซอยมาสิ เกียร์สี่ โชเข้าไปโช โดนเอ้ยชุลมุนเหลือเกินโดนครับนั่นแหละตายไหม โอ้
You will carry our honor.
ว้าไม่ตายซ้ำครับซ้ำโชว์เข้าไป
Start again.
เอ้ย เก็บของ
Shall face the enemy with all our strength.
อะไรวะเห็นเหมือนขวานเลย เรียบร้อยโจโฉขวานจริงๆด้วย เอาละคราวนี้ก็รอจบด่านนะครับก็จะได้ทั้ง ขงเบ้งแล้วก็ เตียวคับมาเลยนะ โอ้ย
My friends, I swear to bring charity
ว่าไงเย่อิง โอ้โหนึกว่าจะกระโดดข้ามได้ โอเคเรียบร้อยนะครับ
I wield my spear in the name of justice.
ภารกิจ โอ้โหแม่งผ่าน3ภารกิจเลย <laughs> Easy Easy ก็เพราะเล่นในโหมด Easy อันนี้ก็อัพไปเลย อัพพลังโจมตี20อัพไปนะขอรับ อาวุธโอ้โห เก็บไว้แล้วกัน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเลย มาไม่ต้องพูดถึงมาไม่ดีแน่นั่นไง นี่ปลดล็อกขงเบ้งมาเรียบร้อยแล้วนะขอรับนี่ปลดล็อกเตียวคับด้วย แต่เล่นใน free mode กับ challenge mode นะไม่มีเนื้อเรื่องให้ ตามนี้นะ เพราะตัวนี้เป็นตัว Exclusive ของ Play 2แล้วก็นี่ครับโหมด Master ปลดล็อกมาแล้วนะครับปลดล็อกจากการเล่นตัวละคร จบ1ตัวนั่นเอง เอาละถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะขอรับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าโว้เย่